เดี๋ยวเราไปผสมสองทีด้วยกันนะครับสองทีก็ได้มาแล้วนะครับหรือว่าออโต้ลูปนะครับแปดสิบบาทครับกระป๋องนี้นะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับ อยู่กับเด็ด ch อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็จะพาท่านผู้ชม มาดูเครื่องตัดหญ้าของผมนะครับ นี่ครับเครื่องตัดหญ้า แล้วก็จะบอกวิธี ผสมสองที เข้ากับน้ำมันเก้าสิบห้านะครับเบนซินเก้าสิบห้าใช้กับเครื่องตัดหญ้าแบบสะพายสายแข็งแบบนี้นะครับ ของผมเพิ่งตัดหญ้ามาน้ำมันหมดนะครับก็เป็นเครื่องสองจังหวะนะครับ ก็มีท่านผู้ชมหลายๆท่าน ถามมาว่า วิธีผสมสองทีเข้ากับน้ำมัน เบนซิน มีส่วนผสมเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เดี๋ยวก็จะไปซื้อน้ำมันเบนซินก่อนนะครับนี่ครับตัวนี้ก็ยังไม่มีนะครับ เดี๋ยวไปซื้อน้ำมันเบนซินเก้าสิบห้านะครับผมใช้เก้าสิบห้านะครับ แล้วก็ สองทีนะครับสองทีตัวนี้ผมก็ใช้ของ ที ที นะครับ หรือว่าน้ำมันออโต้ลูปนะครับเรียกอย่างเป็นทางการภาษาชาวบ้านก็ว่า สองที นะครับ ก็เป็นของ พี ที Max Speed นะครับกระป๋องเขียวๆแบบนี้นะครับ เดี๋ยวน้ำมันก็จะไปซื้อ ที่ปั๊ม พี ที อีกเช่นกันนะครับน้ำมันเบนซินเก้าสิบห้านะครับ ครับเครื่องของผมนี้ก็ซื้อมาในราคา หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาทนะครับเมื่อกี้ตัดหญ้าน้ำมันหมดเลยครับหมดถังเลย แล้วก็เบนซินเราก็ไม่มีนะครับมีแต่ออโต้ลูปนะครับมีแต่สองทีนะครับเดี๋ยวเราไปซื้อน้ำมันเบนซินเก้าสิบห้าด้วยกันแล้วก็ มาดูส่วนผสมด้วยกันนะครับ ว่ามีส่วนผสมเป็นอย่างไรรักษาเครื่องอย่างไรนะครับถึงจะทนนะครับ นี่ครับเครื่องของผมนี่ครับใช้มาสองปีแล้วนะครับ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาทนะครับ เครื่องตัวนี้ ก็เป็นยี่ห้อของมิซูฟูจินะครับรุ่น เอ็ม เอฟ สี่หนึ่งหนึ่ง เอ็ม เค ที อี นะครับ รุ่นนี้ใช้ทุนใช้ทานนะครับ นะครับ ออกไปซื้อน้ำมันเบนซินด้วยกันนะครับ ที่ปั๊ม พี ที นะครับผมจะซื้อมาหนึ่งร้อยบาทนะครับ เดี๋ยวก็จะซื้อออโต้ลูปมาอีกหนึ่งกระป๋องนะครับ ตัวนี้ก็คงจะไม่พอนะครับนะครับเดินทางไปด้วยกันเลยนะครับ ครับถึงปั๊มแล้วครับท่านผู้ชมครับ เอาครับซื้อน้ำมันก่อนครับ เก้าห้าหนึ่งร้อยครับ เก้าห้าหนึ่งร้อยเดี๋ยวนี้ลิตรกี่บาทแล้ว
ทีละสามสิบหกแล้ว
โอ้สามสิบหกแล้วโอ้โหนี่ครับสามสิบหก บาท สิบเก้าสตางค์ต่อลิตรนะครับ นี่ฝานะครับ เดี๋ยวไปดูออโต้ลูป ออโต้ลูปสีเขียวกระป๋องเล็กไหม สองที
สองที่แปดสิบ
อ่ะ ตังค์นี่
อ่าตัวหนึ่งเนาะ
เออเอากระป๋องหนึ่ง ครับหนึ่งร้อยได้กี่ลิตรนี่ หนึ่งร้อยได้สองลิตร สองจุดเจ็ดหกลิตรนะครับหนึ่งร้อยบาท ไม่ถึงสามลิตรนะครับ สองทีกระป๋องหนึ่ง ครับได้สองทีไปอีกหนึ่งกระป๋องครับ ทอนยี่สิบบาทนะครับเงินสองร้อย นะครับหนึ่งร้อยได้ สองลิตร จุดเจ็ดหกครับสองจุดเจ็ดหกลิตรนะครับไม่ถึงสามลิตรนะครับ เดี๋ยวเราไปผสมสองทีด้วยกันนะครับสองทีก็ได้มาแล้วนะครับหรือว่าออโต้ลูปนะครับแปดสิบบาทครับกระป๋องนี้นะครับ เบนซินอีกหนึ่งร้อยบาทนะครับ นะครับเดินทางครับเดินทาง เดินทางกลับบ้านครับ อ่าแล้วครับท่านผู้ชมถึงบ้านเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปผสมสองทีด้วยกันนะครับ ว่าส่วนผสมจะเป็นอย่างไรเท่าไหร่นะครับทำให้รักษาเครื่องได้ดีแล้วก็ เครื่องทนนะครับ ผมก็ใช้ส่วนผสม ตัวนี้มาโดยตลอดนะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับ ครับท่านผู้ชมครับเราก็ได้มาถึงบ้านแล้วนะครับ ส่วนผสมสองทีที่ผมใช้กับเครื่องอิซูฟูจิตัวนี้นะครับ ใช้ทนใช้ทานมาโดยตลอดนะครับ ส่วนผสมผมก็ ใช้สองทีสองฝานะครับ สองฝาของกระป๋องสองทีแบบนี้นะครับ สองฝา แล้วก็ผสมน้ำมัน เบนซินเก้าห้า หนึ่งลิตรนะครับเมื่อตะกี้ผมซื้อมา หนึ่งร้อยบาทนะครับหนึ่งร้อยบาท ได้อยู่ สอง จุดเจ็ดหก ลิตรนะครับก็ถือว่าเป็นสามลิตรเลยนะครับผมจะใช้ส่วนผสมตรงนี้ ใช้หกฝานะครับท่านผู้ชมหกฝาของน้ำมันออโตลูปนะครับ เป็นของ พี ที นะครับ Max Speed นะครับกระป๋องละแปดสิบบาทนะครับที่ซื้อมาเมื่อตะกี้นะครับนะครับ เรา ผสมกันเลยนะครับ กับเปิดฝาน้ำมันนะครับ ใช้ หกฝานะครับตรงนี้นะครับหกฝานี่แหละครับ นะครับ ตวงลงไปแล้วครับ อ้าวหนึ่งฝาลงไปแล้วนะครับ สองฝาต่อน้ำมันหนึ่งลิตรนะครับโดยประมาณนะครับที่ผมใช้มานะครับ สองฝานี่ครับ เครื่องทนทานตลอดนะครับ เอาครับสามฝา ลงไปแล้วนะครับ อ๋อสี่ฝาลงไปแล้วนะครับ อ้าวสี่ฝาลงไปแล้ว อ้าวห้าฝาครับ ห้าฝาลงไปแล้วนะครับ อ้าวหกฝาครับ น้ำมันหนึ่งร้อยบาทนะครับเบนซินเก้าห้า ได้อยู่ สองจุด เจ็ดหก ลิตรนะครับไม่ถึงสามลิตรดีนะครับก็ถือเป็นสามลิตรนะครับผมใช้หกฝาเลยนะครับ ปิดไว้ก่อนนะครับ ตรงนี้กระป๋องเดิมนะครับกระป๋องใหม่ยังไม่ได้แกะนะครับกระป๋องแปดสิบบาทนะครับซื้อมาไม่ได้กี้นะครับ แปดสิบบาท นะครับหลังจากนั้นเราก็เขย่าเลยครับ เอาเขย่าให้เข้ากันก่อน นี่ครับ เขย่าเขย่าแบบนี้นะครับสูตรนี้ผมใช้มาตลอดนะครับท่านผู้ชมจะใช้สองทียี่ห้ออะไรก็ได้นะครับแต่ของผมใช้ พี ที นะครับเพราะว่าไปซื้อน้ำมันเบนซินเก้าห้าตรงนั้นก็ ซื้อตรงนั้นสะดวกเลยนะครับไม่ต้องไปซื้อที่อื่นอีกนะครับ สลับฝากันแล้วนี่เอาเข้ากันได้ ฝาปิดตัว นะครับ หลังจากนั้นเราก็ มาเทใส่ นี่เลยครับ นี่ครับ ค่อยๆเทนะครับผมไม่มีกลวยนะครับใช้ความสามารถพิเศษนิดหนึ่ง นะครับไปกลางทุ่งกลางนานครับไม่จำเป็นต้องใช้กรวยนะครับก็ใช้วิธีนี้แหละครับผมครับ ค่อยๆเทลงไปนะครับ อ้าวครับ ไม่ต้องให้เต็มถังดีนะครับจะล้นนะครับ เดี๋ยวเราไปทดสอบกันนะครับท่านผู้ชม ทดสอบกันนะครับ วิธีที่ผมใช้ผสมสองที สองฝาน้ำมันออโตลูปนะครับ ต่อน้ำมันเบนซินเก้าสิบห้า หนึ่งลิตรนะครับ ซื้อมาหนึ่งร้อยบาทก็ถือว่าเป็นสามลิตรนะครับผสมหกฝาแล้วครับแล้วก็เทใส่ เครื่อง ตัดหญ้าแบบสบายสายแข็งรุ่นสองจังหวะมิซูฟูจินะครับเดี๋ยวเราไปทดสอบกันเลยนะครับ ก็เป็นเทคนิคดีๆครับนำมาฝากท่านผู้ชมนะครับ ใครจะใช้สองทีอะไรก็ได้น้ำมันยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับเดี๋ยวไปทดสอบกันนะครับ ครับเราจะมาทดสอบกันเลยนะครับ แบบหญ้ารกๆแบบนี้เลยนะครับนี่ครับ หญ้ารกๆแบบนี้เลย เราได้ผสมสองที สองฝาต่อน้ำมันเบนซินเก้าสิบห้า หนึ่งลิตรนะครับ ลงในถังนี้เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ใช้ส่วนผสมนี้โดยมาตลอดนะครับ ครับรักษาเครื่องได้ดีนะครับ ครับเราจะมาทดสอบให้ดูนะครับนี่ครับหญ้ารกๆแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับเอาครับเดี๋ยวไปทดสอบพร้อมกันเลยนะครับ ครับท่านผู้ชมครับ ก็ทดสอบให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันแล้วนะครับ สำหรับการผสม สอง ทีใช้กับเครื่องตัดหญ้าแบบ สอง จังหวะนะครับ ว่าจะเป็นรุ่นไหนก็ได้นะครับ ของผมก็ ถองฝาออโต้ลูปนะครับ ต่อน้ำมันเบนซิน เก้าสิบห้า หนึ่งลิตรนะครับ โดยประมาณนะครับ ก็ใช้กับเครื่องแบบนี้ หลายปีแล้วนะครับ มาตลอดเลยนะครับ เพื่อนๆก็ เอาไปทำตามได้นะครับ ตามคำแนะนำของผมได้เลยนะครับ หรือว่าใครจะดัดแปลงไปผสมเยอะขึ้นอีกนิดก็ได้นะครับ ไม่เป็นไรนะครับ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชม อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆต่อไปของเรานะครับ เจอกันคลิปใหม่ครับ ขอบคุณครับ